ตอนนี้กำลังเตรียมงานอยู่นะฮะ ท้องฟ้าปลอดโปร่งนะครับ สวัสดีพี่ๆแม่ๆทุกท่านนะครับวันนี้มาเช้าเลย มาแต่เช้าเลยปกติ9 โมง 10 โมง 7 โมงเช้าเลยจ้า อรุณสวัสดิ์พี่ๆแม่ๆทุกท่านนะครับ ขอให้เป็นเช้าที่สดใสแล้วก็เป็นเช้าที่ดี ทั้งวันเลยนะครับ เด้งปั๊บแม่มาดูเลยค่ะไม่พลาดค่ะ <laughs> น่ารักมากก็แสดงว่าแจ้งเตือนแล้ว สวัสดีครับผม สวัสดี คุณพุทธาด้วยนะครับ ถ้าอ่านชื่อเฟซผิดขอโทษด้วยนะครับ มันหล่อนี่โอ้ย เออหล่อหล่อหล่อมุมเผลอมุมเผลอ เผลอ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 แบบใด <laughs> ของแม่แจ้งทุกครั้งค่ะครู โชคดีนะครับบางคนไม่แจ้งเลยเนี่ยสิ ครูไลฟ์ให้ดูยาวนะครับได้ครับผมจัดไปครับจัดไป ตอนแรกผมว่าจะไลฟ์2 รอบเดี๋ยวขออนุญาตไลฟ์2 รอบดีกว่า2 ช่วงนะฮะช่วงแรกเป็นพิธีสงฆ์นะครับช่วงเช้าพิธีสงฆ์แล้วก็หลังจากพิธีสงฆ์เสร็จแล้วก็จะเป็น พิธีพราหมณ์นะครับก็จะแบ่งเป็นสองช่วงด้วยกันช่วงแรกพิธีสงฆ์แล้วก็ช่วงที่2พิธีพราหมณ์นะฮะ อาจจะมีพักเบรก ไปชาร์จแบตนิดนึง <laughs> ครูรู้ใจแม่ๆค่ะ28ให้ฟ้าใสแบบนี้นะคะสาธุครับสาธุสาธุช่วยกันอวยพรเราทุกคนก่อนเริ่มพิธีเนี่ย บอกว่าให้28ฟ้าเปิดแบบนี้จนถึงตอนกลางคืนเลยปูละเอาสอดแจ้งปูละ เด็กน้อยตั้งใจเผลอ เผลอแบบใดเผลอแบบหมูหยอง ของแม่ก็ได้ทุกครั้งกับครู แต่มีพี่ๆบางคนไม่แจ้งเตือนมันไม่เด้งนี่สิผมก็งงอยู่ว่าเกิดจากอะไร ไลฟ์นานๆนะครูได้ครับ เดี๋ยวผมจะแบ่งเป็น2ไลฟ์นะฮะ2ช่วงนะครับ ช่วงแรกก็คือ พิธีสงฆ์นะฮะ หลังจากเสร็จพิธีสงฆ์แล้วก็อาจจะมีการพักไลฟ์ปิดไลฟ์ก่อนแล้วเดี๋ยวมาเจอกันรอบสองก็คือช่วงพิธีของพราหมณ์นะครับ เป็นการ ไหว้ครูพราหมณ์นะฮะก็จะมีพิธีผูกข้อไม้ ข้อมือรับขวัญเด็ก ทุกคนนะฮะอวยพรก็ปีนี้ก็จะมีบรมครู2ท่านศิลปินแห่งชาติ2ท่านนะฮะมา รับเชิญ สวัสดีครับครูขอให้ลูกๆระเบียบปังๆทุกคนนะครับสาธุครับแม่ขอบพระคุณมากครับ ขอแม่ไม่แจ้งเตือนเลยแต่วันนี้แจ้งเตือนอ่ะเลิกดีเห็นปะล่ะ
สวัสดีวันที่ 19 ซึ่งเป็นวันมงคลมฤกษ์ของทีมงานระเบียบวาทศิลป์เป็นวันพิธีทำบุญไหว้ครู
เวทีจะย้ายไปลานมูลมังวันไหนคะวันที
วันทำบุญในต่อนเช้าในวันนี้
25 ครับ
เรียนประชาสัมพันธ์ถึงลูกๆนักแสดงลูกๆของทีมงานระเบียบวาทศิลป์ที่น่ารักทุกท่านนะครับตอนนี้พระคุณเจ้าได้เดินทางมาถึงแล้วขอให้ ทุกคนที่อยู่สถานที่ต่างๆในบ้านพักของเรานะครับให้มารวมตัวกันอยู่ที่บริเวณลานธรรมที่เราได้จัดขึ้นในวันนี้นะครับสำหรับใครที่ทำภารกิจอยู่นะครับตอนนี้นะครับให้มาเอาบุญน้ำกันกันเด้อนะครับมือนี้เป็นมือสั่งวันดี มือเฮ้าเฮ็ดบุญบุญประจำปีของทีมงานระเบียบวาทศิลป์นั่นก็คือทำบุญพิธีไหว้ครูมือนี้ถือว่าเป็นเรื่องงามยามดีท้องฟ้าแจ่มใสฟ้าเปิดให้กับเฮาได้เฮ็ดบุญเฮ็ดทานนำกันมาเด้อ
พอมาแล้วนะฮะ
ลูกเต้าเล่าหลานสุขูสุคน ผู้เป็นอีพ่ออีแม่ พ่อจำแม่จำบ้านเฮากับเขามานะครับตอนนี้พระคุณเจ้าได้เดินทางเข้ามาฮอดพิธีแล้วโอ้ยมีหมอธรรมาเป็นเนาะใส่สุดใหม่เยี่ยมยากนะเพื่อเราก็ได้
มืออ่อนเลย อันนี้คือมานั่งเลยไม่ใช่มานั่งรออะไรนะมัน นั่งจอบกุ้ง
โอ้ยสมกับเป็นเศรษฐีได้อละปีเรา
แล้วบอกว่ากุ้งตัวใหญ่มากเลยครูพะนะ
มื่อนี้ผู้ใดตื่นได้เช้ามาเฮ็ดบุญ
มืออ่อนเลยเมื่อกี้นี้ กำลังจะพาไปเดินดูใบสี
ก็ให้ได้บุญน้ำกันทุกคน เอิ้นกันมานะครับเอิ้นกันมาเด้อ
สวยๆ
นะครับลูกๆทุกคนเอินกันมาก นะครับ
สวัสดีครับ อันนี้ก็จะเป็นของไหว้ทั้งหมดนะฮะ มีมาลัยบ่วงนาคด้วยนะครับ สวยมาก สาหร่ายทำนะฮะ
ศิลปินนะครับมาแล้วนะครับมาตรงที่หน้าประลัมพิธีเลยนะครับ แดนเซอร์นักดนตรีทุกๆท่านเลยนะครับที่อยู่ณบริเวณบ้านพักของเรานะครับผมขอกราบเรียนเชิญลูกอาจารย์เลมอนก็มาแล้วนะครับสวัสดีครับอาจารย์นะครับ
จัดแจกันสวยมากเลย ฝนตกไหมคงไม่ตกนะครับ ท้องฟ้าปลอดโปร่งมากฮะ ฤกษ์งามอย่างดี เทวดา รับทราบนะครับ รู้เห็นเป็นใจนะฮะ กับอนุโมทนาสาธุสาธุครับผม สาธุด้วยกันนะฮะ ก็เดี๋ยวผมจะไลฟ์ช่วงพิธีสงฆ์นะครับ พี่ๆแม่ๆก็ ตั้งจิตอธิษฐานไปด้วยกันนะฮะ รับบุญไปด้วยกัน พญานาคกี่เสียน 1 2 3 4 5 6 7 เสียนด้วยกันนะครับ พญานาค7เสียนนะฮะ
เอาเชิญ
อันนี้เป็น
สมาชิก
ฝีมือเด็กๆทั้งหมดนะครับ
ลูกหลานน้องทุกคนเด้อ
ลูกๆเด็กๆระเบียบวาทศิลป์นะฮะช่วยกันทำเมื่อคืนนี้นะฮะ
ตอนนี้พระคุณเจ้าเพิ่นมาฮอดแล้ว
ไม่รู้ว่าเสร็จตอนไหนกัน
เตรียมตัว ไหว้พระ รับศีล ใส่บาตร
นั่งตรงนี้
ไหว้พระรับพร เตรียมตัวทุกคนนะลูก
ซูมดูกุ้งหยองก่อน หยองบอกว่ากุ้งตัวใหญ่มากเลยครู
เพิ่นมาฮอดเรียบร้อยแล้ว ต่อไปจะเป็นพิธี
อ่ะไปไหนแล้วอ๋อไปหาพ่อแล้วแหละ
ไหว้พระ ขอบคุณทีมงานผู้ขับรถ ทีมงานผู้ติดตาม ได้รับความ เมตตาจาก พระอาจารย์ย่าวัดป่าบ้านคอ หรือ อาจารย์ไพบูลย์ โกศรีธโมจากวัดป่าบ้านคอ เพิ่นได้มา โปรดพวกเขาทุกปี ขอบคุณเพิ่นหลายๆขอบคุณทีมงาน ผู้นำผ้าโชเฟอร์ทีมงานอาจารย์อาทีมงานเพื่อนฝูง จากทางบ้านคอครับ ขอบคุณพี่น้องทางบ้านสวัสดีนำ ที่มาร่วมทำบุญกันมื้อนี้
เอาไว้นั่งก่อนก็ได้
เชิญลูกหลานทุกคนเด้อ ได้เวลาจักหน่อยก็สิใส่บาตรกัน
เอาแก้วกาแฟมาให้หน่อย เอาแก้วกาแฟมาให้ด้วย
ขอบคุณที่ให้ความร่วมมือทุกคนครับ
ถือมาเลยก็ได้ เอามาเอายกถาดมาเลย